สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เจอกับครูสุวัฒน์เองนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับไวยากรณ์นะครับ ไวยากรณ์นะครับ หัวข้อที่จะพูดเป็นการใช้ verb to be ตามด้วย going to นะครับ verb to be be going to นี่แปลว่าจะ going to แปลว่าจะนะครับ ไม่ไม่ได้แปลว่ากำลังไปนะครับ verb to be และตามด้วย going to นะครับ verb to be ก็ตาม ตามประธานนะครับ ตามประธานที่เหมาะสมกับประธาน verb to be จะมี is หรือ am หรือ are ใช่ไหมครับ อันนี้ present simple นะครับ verb to be is am are และตามด้วย going to นี่แปลว่าจะนะครับ จะเป็นเรื่องราวที่ยังไม่เกิดขึ้น เป็นเรื่องราวในอนาคตนะครับ แต่นักเรียนจำได้ไหมครับ นักเรียนเคยเรียนคำว่าจะมาตัวนึงแล้ว คือคำว่า will หรือ shall นะมาดูทวนเดิมนิดนึงครับ will หรือ shall เนี่ยจะจะมีโครงสร้างคือจะมีประธาน subject นะครับ บวก will บวก will หรือ shall นี่แล้วแต่ประธานนะครับ แล้วแต่ประธานนะครับ ถ้าประธานเป็นบุรุษที่หนึ่งหรือ I we เนี่ยก็ใช้ shall นอกจากนั้นก็ใช้ will นะครับ หลังหลังจาก will หรือ shall เนี่ยก็จะเป็น verb แท้ช่องที่หนึ่งนะครับ verb แท้ช่องหนึ่งนะครับ อันนี้แปลว่าจะเหมือนกัน จะทำอะไรนะครับ เป็นเรื่องราวในอนาคตเหมือนกันนะครับ will หรือ shall บวก verb ช่องหนึ่งกับ to be going to บวกบวก verb ช่องหนึ่งเนี่ยจะมีความต่างกันนิดหนึ่งนะครับ ก็คือ will หรือ shall บวก verb ช่องหนึ่งเนี่ยเป็นการกระทำในอนาคต ซึ่งเราไม่ได้เราไม่ได้ใช้คำว่าอะไร เราเราไม่ได้ตั้งตั้งใจเราไม่ได้วางแผนไว้นะครับ เป็นเรื่องราวที่ธรรมดามันก็เกิดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นว่าเป็นเอ่อ verb to be บวก going to ซึ่งแปลว่าจะเนี่ยนะครับ สิ่งที่ต่างกันคือมันมีการวางแผนไว้นะครับ เป็นจะเหมือนกัน แต่ว่าเป็นจะที่มีการวางแผนนะครับ วางแผนที่จะทำนั่นเองนะครับ การวางแผนยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวฉันจะไปดูหนังนะ ถ้าบอกว่าบอกอย่างนี้ปุ๊บนี่ แปลว่าถ้าคิดตอนนั้นแล้วบอกตอนนั้นนะยังยังไม่ได้วางแผนไว้ ก็แสดงว่าต้องใช้ will บวก verb ช่องหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าวางแผนไว้แล้ว ซื้อตั๋วไว้แล้ว สั่งตั๋วไว้แล้วนะครับ และแล้วมาคุยให้เราฟังลักษณะนั้นต้องเป็น to be going to นะครับ be บวก going to นะครับ ต่อไปนี้เป็นตัวอย่าง ต่อไปนี้เป็นตัวอย่างของประโยคที่ใช้ to be going to นะครับ to be going to เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง to be going to ก็แปลว่าจะอย่าลืมนะครับ เป็นการวางแผนไว้แล้วล่วงหน้านะครับ เอามาดูอันแรกครับ affirmative affirmative ก็คือประโยคบอกเล่านะครับ ประโยคบอกเล่านะครับ I am I am ก็นี่ครับ verb to be am ตัวนี้นะครับ apostrophe m นะครับ I am going to wear jeans ฉันจะใส่ ฉันจะใส่ครับสิ่งที่เขาจะวางแผนที่จะทำฉันฉันจะใส่ยีนนะนะครับ You are going to wear jeans. You are you ใช้ are ใช่ไหมครับ verb to be ที่เหมาะสมกับ you คือ are นะครับ อันนี้เป็นรูปย่อครับ You are going to wear jeans. He is นะครับ verb to be ที่เหมาะสมกับ he ก็คือ is นะครับ He's รูปย่อครับ He's He's going to wear jeans นะครับ She's นะครับ She's going to wear jeans. We are we ใช้ are อย่าลืมนะครับ We are going to wear jeans. They are going to wear jeans นะอันนี้เป็นประโยคบอกเล่านะแสดงว่าวางแผนจะแต่งตัวกันไว้ แล้วก็มาเล่าให้กันฟังนะเอ้ย ฉันจะใส่ยีนนะนะครับ อันนี้รูปย่อครับ รูปย่อ I am เป็น am นะครับ You are เป็น you're นะครับข้างหน้านะนะครับ He is เป็น he's นะครับ She is เป็น she's นะครับ We are เป็น we're นะครับ They are เป็น they're นะครับนั่นเป็นรูปย่อของ verb to be นะครับ ก็มี verb to be แล้วตามด้วย going to แปลว่าจะนะครับวันนี้ต่อไปมาดูประโยคปฏิเสธนะครับ ประโยคปฏิเสธก็ต้องมี not ครับ not ก็ต้องตามหลัง verb to be นะครับ verb to be ที่เหมาะสมกับประธานนั่นเองนะครับ อันนี้ am am not not ไหม am not going to wear jeans ฉันไม่ใส่ ฉันจะไม่ใส่ยีนนะ You aren't นะครับ you ย่อของ are not เป็น aren't นะ am not ไม่มีตัวย่อนะครับ You aren't going to wear jeans. He isn't going to wear jeans. She isn't going to wear jeans นะครับ We aren't uh, are not we aren't going to wear jeans นะครับ They aren't going to wear jeans นะครับนี่เป็นประโยคปฏิเสธต้องมี not ตามหลัง verb to be นะครับ ตามหลัง verb to be ธรรมดานี่แหละนะครับ เป็นประโยคปฏิเสธไปแล้วนะครับ ต่อไปเรามาลองดูประโยคคำถามนะประโยคคำถามนะครับ ประโยคคำถาม ประโยคคำถาม to be going to นี้เรามี verb to be ซึ่งเป็นกริยาช่วยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในการทำให้เป็นคำถามหรือคำถามหรือปฏิเสธเนี่ยเราก็เอา verb to be มาใช้นะครับอันนี้ทำเป็นประโยคคำถามเข้า are ขึ้นหน้าครับ Are you going to wear jeans? คุณจะใส่ยีนไหม Is he going to wear jeans? เขาจะใส่ยีนไหม Is she going to wear jeans? หล่อนจะใส่ยีนไหม Are we going to wear jeans? Are they going to wear jeans? นะครับพวกเขาจะใส่กางเกงยีนไหมนะครับ อันนี้ตอบรับครับ yes นะครับนะครับ ถาม are you ต้องตอบ yes I I am นะ I verb to be ที่เหมาะสมกับ I คือ am นะครับ Yes, he is. Yes, she is อันนี้แล้วแต่ประธานนะครับ Yes, we are. Yes, they are ถ้าเกิดเขาถามมานะครับ ถามมา Are they going to wear jeans? Yes, they are. ใช่ทีพวกเขาก็จะใส่นะครับ นี่ตอบตอบรับครับนะครับ อย่าลืมว่า to be ที่เหมาะสมกับประธานนะครับ มาดูดูตอบปฏิเสธบ้าง No, I'm not แค่นี้เองนะครับ No, I'm not. No, he isn't. No, she isn't. No, we aren't. No, they aren't. อันนี้ไม่ครับ เป็นการตอบปฏิเสธธรรมดาใช้ no นะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้ to be going to ซึ่งแปลว่าจะนะครับ จะทำอะไรเป็นการวางแผนไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาเล่าให้กันฟัง วางแผนไว้แล้วนะครับ ถ้า will หรือ shall นั้นยังไม่ได้วางแผนนะครับ เป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นปกติธรรมดา อันนี้วางแผนไว้นะครับ มี time expression นะครับ time expression นี่ก็คือเอ่อเวลานะครับ time expression for for the future นะครับ เป็นเวลาสำหรับอนาคตการนะครับ อนาคตเรื่องราวเวลาที่ยังไม่เกิดขึ้นนะครับ tomorrow พรุ่งนี้นะครับจำไม่ใช้ next week สัปดาห์หน้า next month next month ก็เดือนหน้านะครับ เดือนหน้า ลองดูครับ What are you going to wear to school tomorrow? คุณจะใส่อะไรไปโรงเรียนพรุ่งนี้เหรอ เขาตอบว่า I'm going to wear my uniform. ฉันจะใส่เครื่องแบบนะฉันใส่เครื่องแบบนะครับ uniform นี่แปลว่าเครื่องแบบนะครับ Is she going to go shopping for clothes next week? หล่อนจะไปช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าไหมสัปดาห์หน้านะ Yes, she is นะใช่เลย หล่อนจะต้องไปแน่นอนเลย เสื้อผ้าหล่อนหมดแล้วก็ได้นะครับ อันนี้เป็น time expression นะครับ next week, tomorrow, next month นะครับ เป็นเวลาที่ยังที่ใช้กับอนาคต อนาคตการนะครับ เป็นเรื่องของอนาคตนั่นเองนะครับ วันนี้เราได้ดูการใช้ to be going to นะครับ to be going to verb to be บวก going to ซึ่งแปลว่าจะนะครับ ใช้กับเหตุการณ์ซึ่งมีการวางแผนไว้แล้วที่จะกระทำนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าจะมีการวางแผนไว้แล้วที่จะกระทำใช้ verb to be บวก verb เอ่อเอ่อ verb to be ตามด้วย going to และตามด้วย verb ช่องหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการกระทำปกติธรรมดา เป็นเรื่องของอนาคตที่ยังไม่ได้วางแผนอะไรล่วงหน้ามากก็ will บวก verb ช่องหนึ่งธรรมดานะครับ to be going to นั้นแปลว่าจะนะครับ นะครับแปลว่าจะ verb to be ที่เหมาะสมกับประธานอย่าลืมนะครับ มี สาม ตัว is am are นะครับ ประธานก็คงเลือกได้แล้วนะครับ วันนี้ก็คงได้ไวยากรณ์ตัวใหม่หนึ่งตัวนะครับ verb to be going to ซึ่งแปลว่าจะนะครับ ลองเทียบเคียงกับ will หรือ shall บวก verb ช่องหนึ่งด้วยนะครับ โอเคครับ อย่าลืมฝึกเอาไปใช้นะครับ ถ้ามีการวางแผนก็ใช้ to be going to นะครับ ถ้าไม่มีการวางแผนก็ will บวก verb ช่องหนึ่งธรรมดานะครับ คิดว่าคงสนุกสนานกับการเรียนภาษาอังกฤษนะครับ วันนี้ได้ไวยากรณ์หนึ่งเรื่องแล้วครับ ไว้เจอกันคราวหน้ากับครูสุวัฒน์ครับ สวัสดีครับ